สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก usa ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการแนะนำสินค้าพร้อมส่งค่ะ วันนี้ยังอยู่กันกับ คอลเลกชัน Coach Marvel เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เป็นกระเป๋า รุ่นเดิม แต่เปลี่ยนแปลงเฉพาะตัวฮีโร่ด้านหน้าที่ใช้เป็นสัญลักษณ์ของกระเป๋าใบนั้นๆค่ะ ตัวนี้เป็นคาดเอวก็ได้ คาดอกก็ได้ สะพายไหล่ก็ได้ cross body ก็ได้ ใบเดียวจบเลยค่ะ ถือว่าเป็นการลงทุนกับกระเป๋าใบหนึ่งที่คุ้มค่ามากๆ เพราะว่าคุณใช้งานได้หลากหลายจริงๆ ส่วนขนาดนั้น เจ็ด นิ้วค่ะ คูณ สี่ นิ้วครึ่ง แล้วก็คูณ หนึ่งจุดสาม ถามว่าเลขเหล่านี้คืออะไร เจ็ด นิ้วคือความยาวของตัวกระเป๋าจากซ้ายมือไปขวามือค่ะ ซึ่งความยาวขนาดนี้เราจะใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวไม่ได้นะคะ ความสูง สี่ นิ้วครึ่งคือจากบนลงล่าง ส่วน หนึ่งจุดสาม นั่นคือความหนาของตัวกระเป๋า กระเป๋าสตางค์ใบสั้นขนาด หก นิ้วครึ่ง ลงมาโอเค ใช้งานได้สะดวก โทรศัพท์ ใส่ได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นกรณีที่เป็นโน้ตสิบหรือตัว plus นั้นเพียไม่แนะนำเลยค่ะ มันหยิบจับลำบากมากๆ อย่างที่ทราบนะคะ เมื่อมันเป็นทั้งคาดเอวคาดอกและสายสะพายหรือสาย cross body ได้นั้น รุ่นนี้ ก็จะมีสายมาด้วยกันสองสายค่ะ สาย ที่เป็นลักษณะหัวแบบเข็มขัดลักษณะแบบนี้คือสายสำหรับให้เราได้ใช้เป็น cross body คือคาดเอวก็ได้ คาดอกก็ได้นะคะ มันเป็นลักษณะเหมือนกันแต่ใช้สำหรับสายสะพายหรือว่า shoulder bag ไม่ได้เท่านั้นเอง ส่วนสายที่ใช้สำหรับ shoulder bag นั้นก็จะเป็นตะขอห่วงที่แม่หยิบจับไปแล้วนะคะ สายมีความยาว ยี่สิบเอ็ด นิ้วครึ่งสามารถปรับได้นะคะ ตัวด้านหน้ามีกัปตันอเมริกาอยู่ แล้วก็ สีขาว ส่วนด้านหลังนั้นจะมีช่องที่ให้เราได้ใส่สายที่เป็นสาย belt bag เข้าไป ถูกใจชอบใจก็อย่าลืมนะคะ พี่แอ๊จะย้ำเสมอเลย ซื้อที่ใช่ใช้ที่ชอบ หนึ่งใบคุ้มค่ากับราคาเงินคุณไหม มันเล็กไปหรือเปล่าขนาดนี้ หรือ มันจำเป็นสำหรับเราหรือเปล่า อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปหน้ามาดูกันค่ะ มีอะไรมาฝาก